สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึง หลักการการใส่น้ำข้าวมะลินะครับ หรือข้าวนาปีนะครับ หลักการใช้หลักการเดียวกันนะครับ มันมีวิธีการสังเกตต้นข้าวนะครับ ถ้าคนมีน้ำนะครับ ขอย้ำก่อนกลุ่มกลุ่มแรกนะครับสำหรับคนที่มีน้ำบ่อ มีน้ำของตนเอง ข้าวแบบไหนนะครับ หรือว่ามะลิแบบไหน ที่เราควรจะใส่น้ำนะครับ ก็คือ ปล่อยให้มันแดงครับ แดงก็คือข้าวลักษณะที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย คือลักษณะที่ ข้าวยังรอน้ำฝนได้อยู่นะครับ โดยที่พวกท่านไม่จำเป็นต้องวิทน้ำเลยนะครับ ถ้ามีลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวิทน้ำใส่ให้เขานะครับ จนกว่าเขาจะเริ่มแดงนะครับ แดงก็คือ ใบมันจะออกแดงเลยนะครับ แดงม้วนนะครับ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเรามีน้ำนะครับ วิทใส่ ข้าวที่แดงในลักษณะประมาณนี้ ถ้ามีน้ำวิทใส่ แต่ถ้าไม่มีน้ำมันยังอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เขาเรียกว่าลักษณะข้าวแดงนะครับ ข้าวเกือบตาย ให้เราเอาน้ำในบ่อที่เรามีวิทใส่ ส่วนคนกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือคนกลุ่มที่รอแต่น้ำฝน คือ การที่เรารอแต่น้ำฝนเนี่ย มันก็คือการที่เราทำแห้งนะครับทำแห้ง เขาโดนดินกบหรือว่าปั่นกบแบบเนี้ย ข้าวนาปีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นข้าวที่อึดครับ อึดอยู่แล้ว ยังไงก็ ตอนฝนมาเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับ ไอ้คำว่าฟื้นเนี่ยก็คือจากหนาๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหลือบางๆนะครับ ผมถึงได้บอกให้หว่านในอัตรา ยี่สิบห้า กิโลไง นะครับ เพื่อ ให้ต้นมันหนาไว้ก่อน กว่ามันจะผ่านแล้ง กว่ามันจะรอฝน หรือว่าฝนกว่าจะมาเนี่ย ข้าวก็จะอยู่ในอัตราสองถัง หรือว่าเกือบ สองถังนะครับ เพราะว่าถ้าคุณหว่านบางปั๊บเนี่ย แล้วตอนมันแดงตายแบบนี้ เหี่ยวแดงตายอย่างเงี้ย แล้วข้าวมันจะเอาที่ไหนมาขึ้นครับ มันก็เลยกลายเป็นข้าวบาง ผลผลิตถึงได้ลดลงนะครับ แต่ถ้าเราทำให้ข้าวมันอยู่ในอัตราสอง สองจุดห้า หรือว่า ยี่สิบห้า กิโลต่อไร่เนี่ย ตอนมันโดนแล้งนะครับ หรือว่ามันโดนหนอน โดนแมลงต่างๆ ในช่วงตอนที่มันยังเล็กๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็แตกกอแตกกาบมันจะแน่นพอดีนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมมา ให้ทุกท่านทำความเข้าใจว่าข้าวแดงระดับไหน หรือว่าข้าวปางตายระดับไหน ถ้าคนมีน้ำให้รอครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ แดงๆประมาณนี้นะครับเนี่ย ที่คุณเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าแดงแบบเนี้ย ถ้ามีน้ำให้ใส่ครับ ถ้าไม่มีน้ำรอได้ครับ หรือคนที่มีน้ำไม่อยากวิทน้ำก็สามารถรอได้นะครับ รอไปอีกได้ รอจนกว่าปลายใบจะเริ่มมีอาการเหี่ยวนะครับ สังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าช่วงเช้าเนี่ยมีอาการแดงแบบนี้ให้ใส่น้ำครับ แต่ถ้าช่วงบ่าย นะครับถ้าช่วงบ่ายเนี่ย มันจะแดงอยู่แล้วนะครับให้ข้าวมีน้ำหรือไม่มีน้ำมันก็จะแดงนะครับ เนี่ยคุณดูลักษณะนะครับเนี่ย มันจะแดงมันจะเหมือนเหมือนมันจะตายอะครับเขาเรียกว่าข้าวมัน ใบหุบนะครับใบหุบเนื่องจากแสงแดดมันแรงนะครับ นี่แหละคือข้าวที่ผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสนะครับก็คือแดงแบบไหนส่วนไอ้ข้าวที่มันยังไม่แดงเนี่ยที่เขียวๆยังไม่แดงเนี่ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจเลยครับไม่ต้องไปโฟกัสว่า คุณจะมีน้ำหรือว่าไม่มีน้ำไม่ต้องไปวิทย์ใส่นะครับวิทย์ไปเปลืองน้ำมันนะครับเปลืองน้ำมันเสร็จปุ๊บ สิ่งที่คุณได้ต่อไปก็คือโรค นะครับโรค แมลงนะครับ คุณสังเกตดีครับว่าการที่ข้าวเหี่ยวๆหรือว่าข้าวที่ยังไม่ยังไม่ตายเนี่ยหรือว่ายังไม่เกือบตายเนี่ยแล้วเราไปวิทน้ำใส่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดโรคครับ เกิดโรคโรคเชื้อรานะครับแล้วก็เกิดแมลง นะครับแต่ถ้า คุณปล่อยไว้ก่อนนะครับรอมันโดนน้ำฝนโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยวข้าวมันจะค่อยๆฟื้นค่อยๆดีของมันเอง ฉะนั้น ผมถึงได้บอกว่าแดงวิทน้ำ ข้าวแดงยอดเหี่ยววิทน้ำ แต่ถ้าไม่แดงยอดไม่เหี่ยวก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องใส่ปุ๋ย ถึงคุณมีน้ำบ่อ สมมุติว่ายอดแดงปุ๊บข้าวแดงเกือบตายอย่างเงี้ย อ่ะผมบอกให้คุณวิทน้ำใส่ได้เลยครับข้าวแดงๆยอดจะตายเนี่ยวิทน้ำใส่เลยวิทน้ำใส่แล้ว ถามต่อว่าใส่ปุ๋ยได้ไหมไม่ต้องใส่ครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดยามีหน้าที่วิทแค่น้ำแล้ววิทนี่ก็ไม่ต้องไปวิทให้มันท่วมยอดท่วมอะไรนะครับวิทแค่ให้มันลอด ไปพลางๆหรือวิทให้มันทั่วดินชื้นๆเฉาะแฉะเฉาะแฉะงั้นนะครับ เนี่ย แบบเนี้ยแล้วคุณก็ปล่อยทิ้งนะครับวิทน้ำเสร็จแล้วปล่อยทิ้งยาวไปเลยนะครับยาวจนกว่ามันจะกลับมาแดงนะครับแดงหรือว่าจะตายอีกครั้งหนึ่ง คุณก็หาน้ำมาวิทหรือถ้าคุณโชคดีฝนมันก็อาจจะตก นะครับหรือบางทียอดแดงอย่างเงี้ยแล้วดัน คุณโชคดีอ่ะฝนมันดันตกฝนมันดันมาให้คุณก็สบาย ไม่ต้องทำอะไรยาก็ไม่ต้องฉีดปุ๋ยก็ไม่ต้องฉีดแต่ถ้าคนไหนที่ แบบมีความหวังดีมีความอยากให้ข้าวได้ดีผมจะบอกคุณแล้วก็เตือนพวกคุณไว้ก่อนเลยคุณจะไม่ได้ข้าว คุณเข้าใจตรงนี้ไหมข้าวมะลิหรือข้าวนาปี ถ้าคุณบำรุงคุณดูแลคุณจะไม่ได้ข้าว เพราะว่า สิงหากันยา คุณจะตาย คุณเข้าใจไหมครับสิงหากันยาข้าวมันจะโต โตโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นปุ๋ยเลยก็ได้ โต ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปทำอะไรเลยก็ได้และน้ำในตอนนั้นก็เยอะเหลือเกินเต็มหัวคะไร่หัวคะนาจริงๆน้ำเยอะอย่างนั้นถามผมว่าใส่ปุ๋ยได้ไหมก็ใส่ได้ครับ น้ำจะเยอะจะน้อยไม่เกี่ยว ข้าวเติบโตตามแสง แต่สิ่งที่เราใส่ปุ๋ยใส่สิ่งแต่งแต่งเติมเข้าไปเราแต่งเติมเพื่อให้มันมีมีเมล็ดที่ดีเมล็ดที่สวย มีน้ำหนักของเมล็ดที่ดีมีแป้งที่เต็มแป้งที่หนัก คุณ เหมือนคลิปที่ผมพูดอะมะลิ เขาปลูกเอาไว้กิน เหลือเอาไว้ขาย มันไม่ใช่ข้าวที่ให้เราลงทุน มันเป็นข้าวที่ตามสภาพสิ่งแวดล้อมตามสภาพพื้นที่ ส่วนคนที่อยากจะบำรุงอยากจะดูแลเอาใจใส่แบบเต็มร้อยผมก็บอกแล้วไงให้ไปทำนาปังไม่ใช่ทำนาปี คนใจร้อนทำนาปีจะไม่ได้ดี นาปีเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเหมือนไม่ให้คนโลภอะครับ คือคุณโลภกับเขาไม่ได้อะ มันเป็นข้าวที่โลภไม่ได้ครับมันเป็นข้าวที่ปล่อยตามธรรมชาติเป็นข้าวที่เติบโตตามสภาพอากาศตามสภาพฝน คุณเข้าใจไหมครับโรคแมลงกินเดี๋ยวเขาก็ฟื้นกินเดี๋ยวเขาก็แตกกาบแตกกอ คุณลองโฟกัสถ้าคุณไปใส่ปุ๋ยช่วงที่ข้าวยังเล็กๆแบบเนี้ยแล้วคุณเติมน้ำใส่ปุ๋ยเข้าไปเนี่ยคุณจะใส่ไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้ข้าวโตโตแล้วมันก็ไปล้ม ตอนสิงหากันยาแล้วคุณก็ไม่ได้ข้าว หรือว่ารวงลีบรวงเล็กคุณสังเกตนะครับข้าวล้มรวงจะเล็ก คุณสังเกตดูได้เลยข้าวล้มรวงจะเล็กให้ต้นมันใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ตอนมันล้มอ่ะมันล้มต้นใหญ่แต่ตอนมันรีดออกรวงอ่ะต้นมันเล็กท้องมันเล็ก เพราะว่าพลังงานหรือว่าสิ่งที่มันสะสมต้นมาน่ะมันแทนที่จะเอาไปเลี้ยงรวงมันก็ดันเอาไปสร้างต้นเพื่อหนีน้ำขึ้นมาคราวนี้มันก็รีดเรียว เหมือนคนนะครับ จากคุณอ้วนๆป่องๆแล้วอยู่ดีๆคุณต้องกระเสือกกระสนเพื่อจะออกกำลังกายให้แม่ง ผอมอ่ะ แล้วเขาจะมีกำลังมีอะไรไปดูแลแล้วในช่วงจังหวะที่มันล้มไปแล้วเราจะไปใส่ปุ๋ยได้ไงข้าวท้องแล้ว นี่แหละครับ ทำให้มันปางตายทำให้มันแกนไว้นะครับน้ำไม่ไม่แดงไม่เหี่ยวแบบเนี้ยไม่แดงไม่เหี่ยวแบบเนี้ยยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับมันยังอยู่ได้มันต้องให้แดงเลยครับแดงเบิร์นเหมือนเหมือนมันจะตายอะครับเหมือนแบบเรามองว่าโอ้โหนี่มันแดงจะขาวตายแล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยยังอยู่ได้อีกเป็นเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ยคุณดูนะครับอย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับข้าวแบบเนี้ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์ไม่งั้นจะเรียกว่าหวานแห้งหวานปั่นกบเพื่ออะไรอ่ะก็เพื่อให้มันทนแรงนู่นอย่างนั้นนะครับควรใส่น้ำนั่นนะแบบนั้นนะ นะครับนั่นนะ ทำไมผมบอกว่าแบบนี้ถึงใส่น้ำอ่ะคุณมาดูคุณมาดูนะครับ อย่างนี้มันไม่เรียกว่าแดงนะครับมันเรียกว่ามันกำลังจะตายแล้วนะครับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยถ้ามีน้ำให้วิทย์ใส่นะครับเนี่ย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 เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มตายเป็นกระยองกระหย่อมเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตายแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มตายแล้วแต่ถามว่าฝนตกหรือว่าเรามีน้ำวิทย์ใส่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะสลัดฟื้น นี่เลยนะครับเนี่ยให้วิทย์ใส่ในลักษณะประมาณเนี้ยคือเกือบตายเขาเรียกว่าข้าวเกือบตาย คือต้นเนี่ยตั้งแต่ลำต้นมาเนี่ยลำต้นกับใบเนี่ยมันรีดเรียวขึ้นมาหมดแล้ว อย่างเงี้ยวิทย์น้ำใส่เลยนะครับมีน้ำให้วิทย์ใส่แต่ถ้าไม่มีน้ำ ข้าวมันจะบางลงครับตอนฝนฝนมาจากหนาๆเงี้ยมันจะหายไปเยอะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแตกกอเองครับอย่างนี้เรียกว่าข้าวหนานะครับ แต่นี่ผมอธิบายให้ฟังไงมันผมไม่ได้หว่านหนาขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นยังไหวอยู่นะครับถ้าแบบนั้นน่ะเนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยยัง ยังไหวยังอยู่ได้เป็นเป็นอาทิตย์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับยังอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับฝนเดี๋ยวฝนก็คงตกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์แต่อีแบบนั้นต้องหล่อน้ำนะครับจำไว้แบบนั้นน่ะ นี่คือภาพที่อยากให้ทุกท่านโฟกัสตรงนี้นะครับมีน้ำให้วิทย์ใส่นะครับแบบนี้แต่ถ้าไม่มีน้ำก็ต้องรอฝนนะครับคนที่ไม่มีน้ำรอแต่ฝนจริงๆก็แนะนำให้หว่านยี่สิบห้ากิโลส่วนคนที่มีน้ำก็หว่านยี่สิบห้ากิโลนะครับแต่ให้มันแดงแบบนี้ก่อนค่อยใส่น้ำนะครับ อย่าไปใส่น้ำพร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่ายิ่งใส่น้ำมันก็ยิ่งโต ยิ่งใส่น้ำเราก็ยิ่งต้องเสียเงินเสียค่าใช้จ่าย ในการ ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับฉะนั้น โฟกัสให้ถูกจุดแรกที่ต้องโฟกัสนะครับก็คือหญ้า จุดที่สองที่เราโฟกัสต่อก็คือลักษณะข้าวจะต้องยอดแดงหรือว่าเหี่ยว ถึงค่อยหาน้ำมาให้มันนะครับ จุดที่สามจุดที่สี่ปุ๋ยยาไว้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะไว้ก่อนเลยส่วนหญ้านี่โฟกัสตรงไหนหญ้านี่คือ ถ้าเราหว่านกบเนี่ยเราคุมแห้งไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ลักษณะข้าวขึ้นประมาณนี้หญ้าจะไม่ค่อยขึ้นมาทันครับ มันจะไปขึ้นทันอีกทีตอนฝนชุกครับ ฝนชุกก็คือตกทุกวี่ทุกวันนะครับ แทบจะไม่มีเวลาฉีดยาให้เลยฝนหยุดฝนซาฝนไม่ตกเมื่อไหร่เราถึงจะฉีดยาฆ่าหญ้าก็คือตอนข้าวมันโตแล้วหญ้าก็อยู่ใต้ตีนข้าวนั่นแหละครับ ลองโฟกัสลองจับจุดลองเข้าใจดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่านก็เป็นความรู้ของข้าวมะลินะครับ นาหวานแห้งนะครับส่วนนาปังมันไม่มีใครมาทำอย่างนี้หรอกนาปังส่วนใหญ่ก็จะ หว่านน้ำตมกันนะครับ ก็โอเคนะครับก็ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามไว้นะครับนาปีเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตแล้วก็อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับตามรูปตามลักษณะนะครับลอง วิจัยในสิ่งที่ผมอธิบายลองคิด ลองวิเคราะห์ในสิ่งที่ผมอธิบายแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ในนาคุณนะครับผมพูดเพื่อให้คุณไปปรับใช้ในนาคุณเหมือนปุ๋ยผมก็บอกแล้วไงว่าปุ๋ยมันมีต้องหลายยี่ห้อนะครับ ทิปก็ปุ๋ยนะครับม้าบินก็ปุ๋ยกระต่ายก็ปุ๋ย นะครับนกปากห่างเอ่ยนะครับหัวงัวเอ่ยตามงกุฎเอ่ย ปุ๋ยเยอะแยะครับตาไข่มุกก็เยอะแยะหาที่มันเหมาะสมกับนาคุณใส่แล้วได้ผลผลิตดีผมก็บอกแล้วไงว่าแปลว่าคุณเจอแล้วส่วนการบำรุงดินก็อยู่ที่คุณจะไถหมักพืชสด หรือคุณจะเอาฮิวมิกมาใส่ฮิวมัสมาใส่นะครับหรือขี้งัวขี้ไก่ขี้หมู พวกพวกขี้ต่างๆนี่คือคุณต้องมีเวลาหมักให้เขานะครับไม่ใช่คุณใส่ไปแล้วมันจะใช้งานได้ทันทีไม่ใช่นะครับโอเคนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ